บรรยากาศงานวันเด็กประจำปี 2568 ที่กองบิน 7 วันนี้คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ถึงแม้จะมีฝนตกลงมาบ้าง แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับน้องๆ และผู้ปกครองค่ะ ที่นี่ค่ะรวบรวมกิจกรรมมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบูธต่างๆ ที่ให้ความรู้ด้านยุทโธปกรณ์ของทหาร หรือว่าการแสดงการบินของทหารอากาศนะคะ และที่สำคัญค่ะ ที่นี่ก็ยังมีการสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับน้องๆ ในวันนี้ค่ะ โดยบรรยากาศวันนี้ค่ะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นของเด็กๆค่ะที่ต่างวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุขพร้อมทั้งผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาเที่ยวงานวันเด็กที่ทางกองบิน 7 ได้จัดขึ้นค่ะโดยกองบิน 7 ค่ะได้มีการดูแลระบบความปลอดภัยค่ะมีระบบสแกนตั้งแต่หน้างานค่ะโดยภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมมากมายหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตอบคำถามแจกของรางวัลจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า 23 หน่วยงานค่ะให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันมากมายอีกทั้งค่ะมีกิจกรรมที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆค่ะการใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักบินหรือทหารเหมือนพี่ๆนั่นเองได้แก่บูธฝูงบิน 701 และฝูงบิน 702 ค่ะเป็นบูธที่ให้ความรู้เรื่องของภารกิจหลักในการบินรบหรือโจมตีทางอากาศรวมไปถึงบูธนิทรรศการการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์บูธศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศบูธกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน 7 ซึ่งเป็นบูธที่มีการให้ความรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์ทางทหารในการป้องกันประเทศค่ะโดยมีพี่ๆทหารผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ให้คำแนะนำซึ่งเด็กๆค่ะก็ต่างให้ความสนใจและเรียนรู้กันอย่างมากเลย นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมการแสดงของสุนัขทหารเจ้าเพื่อนสีขาที่นับเป็นหนึ่งกำลังพลสำคัญในกองทัพทหารยุคนี้ค่ะที่มีความสามารถในการดมยาค้นหาสิ่งแปลกปลอมหรือกัดผู้ต้องสงสัยตลอดจนกิจกรรมการแสดงของหมู่ปืนเล็กปฏิบัติการทางยุทธวิธีของทหารราบซึ่งในการยิงต่อสู้ป้องกันฐานบินและฐานที่ตั้งของตนเองค่ะรวมไปถึงกิจกรรมการแสดงการป้องกันภัยทางอากาศที่มีการจำลองการยิงปืนต่อสู้อากาศยานโจมตีเครื่องบินให้กับเด็กๆและผู้ปกครองได้ชมกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
สนุกครับ
เป็นยังไงนะ
สนุกครับ
แล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้
ได้รู้เรื่องทหารเครื่องบินครับ
แล้วอยากมาอีกไหม
อยากมาอีกครับ
แล้วโตไปเนี่ยอยากเป็นอะไรครับ <laughs> ไหมครับ
สนุกมากเลยครับ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
หมุนอยู่ครับ
โอ้โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็น
นักดับเพลิงครับ
โอ้โหครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
อ๋อแล้วได้ไปดูอะไรมาบ้างแล้วครับ
ได้ถ่ายเครื่องบินครับ
อ๋อแล้วได้ความรู้อะไรบ้างครับ เราโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรครับ
นักบินครับ
โอ้โหนักบินชัดเจนเลยจำความฝันวันนี้ได้ไหมคะ
จำได้ครับ
เอาว่ายังไงคะ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้เพราะปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
โอ้โหเก่งมากค่ะ
เก่งมากตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือมา
คนนี้ล่ะคะคนนี้อยากเป็นอะไรคะ
ลุงหมอ
คุณหมอค่ะแล้ววันนี้สนุกไหมคะลูกมาเรียนมาเที่ยว
สนุกครับ
โอ้สนุกนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะครับก่อน
ขอบคุณค่ะ
ยูโรครับ
ยูโรวันนี้เรามางานวันเด็กสนุกไหมครับ
สนุกครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างเรียนรู้อะไรบ้างวันนี้
ได้ของขวัญมากมาย
แล้วโตไปนี่อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักกีฬา
นักกีฬา สำหรับงานนี้ค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะหากไม่มีหน่วยงานสำคัญอย่างกองบิน 7 ค่ะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านนาวาอากาศเอกสุภวัฒน์จิตมนตรีผู้บังคับการกองบิน 7 เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 โดยก่อนพิธีเปิดค่ะมีการทำการแสดงโชว์เครื่องบินกริปเพนผ่านพิธีเปิดและก็มีการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนเพื่อใช้ประโยชน์ด้านทักษะกีฬาให้กับโรงเรียนจำนวน 3 โรงเรียนค่ะ
ก็วันนี้นะครับวัตถุประสงค์นะครับก็อยากให้ข้าราชการทหารอากาศกองบิน 7 ทุกคนนะครับทุกท่านมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ช่วยกันสร้างความสุขนะครับสร้างความฝันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กทุกคนครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับถึงจะฝนตกนะครับก็ถือว่าเป็นฟ้าฝนเป็นใจนะครับให้ไม่แดดร้อนมากนะครับแล้วก็เลยตรวจสอบดูแล้วช่วงบ่ายแล้วจะมีการแสดงได้แล้วก็เริ่มมีผู้ปกครองครับพาน้องๆเยาวชนเข้ามาเริ่มเยอะแล้วนะครับลานจอดรถบางส่วนก็เริ่มเต็มแล้วครับ วันนี้นะครับอย่างแรกคือกองบิน 7ต้องมีการบินแสดงอยู่แล้วใช่ไหมครับคราวนี้เราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะบินแสดงสมรรถนะของเครื่องกริพเพนเนี่ยเวลา 11:30 นะครับแต่ก็ยังไงก็ตามก็จะดูสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะมีการแสดงของฐานอากาศโยธินนะครับในการ ป้องกันฐานบินนะครับแล้วก็มีการสุนัขทหารครับ
และหลังจากนี้ค่ะจะมีไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการจัดงานการแสดงบินผาดโผนของเครื่องบินกริพเพนหรือเครื่องบินรบขับไล่ลาดตระเวนทางอากาศของกองทัพอากาศซึ่งจะมีนักบินจากกองทัพอากาศเป็นผู้บินโชว์ค่ะนอกจากนี้กองบิน 7 ยังเปิดโอกาสให้น้องๆได้รับชมและถ่ายรูปร่วมเป็นที่ระลึกกับเครื่องบินชาร์ป340 AEW ค่ะซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กที่ใช้ในภารกิจทางทหารและการตรวจการลาดตระเวนชายฝั่งอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากเปิดโลกแห่งการบินเหมือนวันนี้ค่ะสามารถมาร่วมงานได้จนถึง 15:30 น.ของวันนี้นะคะและที่สำคัญค่ะกองบิน 7 ยังมีรถรับส่งนะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยแน่นอนค่ะว่าความสนุกไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะน้องๆต่างได้รับแรงบันดาลใจในการที่อยากจะฝันเป็นนักบินหรือทหารแบบพี่ๆค่ะร่วมสร้างประสบการณ์ในที่กองบิน 7 แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสุขสันต์วันเด็กนะคะ